สวัสดีครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยว ลูกค้าส่ง GOPLAY มานะ บอกว่าอาการแบต มันชาร์จนะครับ อยู่ดีๆ อยู่ที่3ขีดนะครับ อยู่ที่3ขีดนะครับ5ขีดนะพูดผิดนะครับอยู่ตอนแรกเนี่ยมันเต็มอยู่ที่5ขีดแล้ว อยู่ดีมันก็ตกมาอยู่ที่3ขีดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ นี่เป็นเครื่องที่ลูกค้าส่งมานะครับ คือ เขาเจออาการนะครับเขาส่ง BMS เก่าครับ มาให้ผม โมแบตเตอรี่ให้แล้วล่ะนะครับ มาให้โมแบตเตอรี่ให้ผมก็ส่งกลับไปให้ลูกค้าประกอบนะครับ แต่เขาก็เจออาการอย่างที่กล่าวมานะครับ ก็คือ มันเต็มอยู่5ขีดดีๆแล้วมันก็ลดไป3ขีด นะครับ เนี่ยเรามารื้อดูระบบแบตเตอรี่กันครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เพราะว่าแบตที่ผมเปลี่ยนไปเนี่ย เป็นแบตใหม่เลยนะครับ เป็นแบตใหม่ๆแกะจากกล่องเลยนะครับ จากประสบการณ์ผมนะครับ อาการนี้ที่ผมเคยเจอนะครับมันจะเกิดได้เคสหนึ่งที่ผมเจอคือ BMS มันเสียครับ BMS มันเสียแล้วมันก็ควบคุมวงจรได้ไปผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมลองทำการ เปลี่ยน BMS ใหม่ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็จะใส่กลับไป test ดูนะครับ วันนี้ผมจะลองเปิด test run ดูนะครับ ว่าอาการที่เห็นตอนนี้เขาชาร์จมาเต็ม5ขีดนะครับ มันจะลดไป3ขีดแต่มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับ ถ้าเจออาการดังกล่าวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเลื่อนต่อครับว่า เกิดอะไรกันแน่นะครับ กับแบต นะครับ ตอนนี้ยัง5เต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเอาไปชาร์จดูดีกว่าครับ ตัวนี้ชาร์จนะครับ ชาร์จเต็มนะครับ เดี๋ยวดูสักพักหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ มันวูบยังไงกันแน่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เจออาการที่ลูกค้าบอกมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวชาร์จแบตแล้วก็ลองเปิดดูครับ เดี๋ยวเจออาการเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยน BMS ตัวใหม่นะครับ เข้าไปแทน ของเดิมนะครับ ให้กับลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้นะครับเปลี่ยนออก ทำการเปลี่ยนออกมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าอาจจะวงจรอาจจะเริ่มเก่าแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น BMS ที่มากับ แบตเตอรี่เก่านะครับ เป็นชุดแบตเตอรี่เก่า ส่วนใหญ่ตัวนี้จะไม่ค่อยเสียนะครับ นานๆที่ผมจะเจออาการนะครับ อาการที่เจอนะครับ อย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับ คือเบื้องต้นเนี่ย เขาส่ง BMS เก่าแบบนี้นะครับ มาให้โมให้นะครับ เนื่องจากก็เหมือนกับลูกค้าทุกๆท่านนะครับเขาก็อยากได้ BMS ที่มากับเครื่อง แต่ว่าถ้าสภาพมันยังพอไหวนะครับ ผมก็จะใส่ให้ ครับแต่ถ้าตัวไหนผมเจอว่าเห็นชัดๆเลยว่าวงจรเริ่มเสื่อมสภาพแล้วผมก็จะแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ แต่เจ้านี้ก็คือเขาใช้ BMS เก่านะครับ BMS เก่า คราวนี้พอใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ อาการที่เขาเจอนะครับ พอเขาชาร์จไปเต็มที่ 5 ขีดนะครับ มันจะวูบกลับมา 3 นะครับเขาบอกว่าชาร์จไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เห็นอาการแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับพอผมเปลี่ยน BMS ใหม่เข้าไปนะครับ ผมเปิดมานะครับ ผมเปิดชาร์จด้วย เปิดด้วย นะครับ ราวๆสัก 3 ชั่วโมงได้นะครับ อาการที่ลูกค้ากล่าวมาหรือก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะครับ ไม่เจอแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลูกค้าเปิดฟังนะครับ เปิด run test ทั้งคืนนะครับ เพื่อที่จะดูอาการนะครับว่ายังเป็นอยู่ไหมนะครับ ถ้าคืนนี้นะครับ อาการไม่มีแล้วอาการดังกล่าวไม่เจอแล้วนะครับ ผมก็จะทำการส่งเครื่องนะครับ กลับไปให้ลูกค้านะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีอาการวูบลงมาแล้วนะครับ คือเซลล์แบตมันไม่ได้เสียนะครับ ตัวที่คุมมันนะครับ อาจจะเสื่อมสภาพนะครับ ขา IC อาจจะอะไรจะเสื่อมไปแล้วนะครับ ตัวเซลล์แบตนะครับ ผมไล่เช็คแต่ละเซลล์แล้วนะครับ ไม่มีตัวไหนผิดปกติเลยนะครับ ที่เจอก็วงจรเหล่านี้ครับ โอเค เปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็จบงานครับวันนี้ นะครับ จะขออนุญาต run test อีกทั้งคืนเลยครับผม อันนี้เป็นกรณีศึกษานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับแฟนคลับ harmankardon นะครับ GOPLAY ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของผมครับ